สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อนะคะ มิตซูตัวกลมค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นโปรโมชั่นไททันเมกะแคปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรา ก็ตัวนี้เรามีแคมเปญพิเศษจะเป็นแคมเปญออกรถศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ลูกค้าเอาไปผ่อนต่อได้เลยค่ะ ลูกค้าจะเสียแค่ค่ามัดจำป้ายแดง สามพัน บาท ซึ่งจะได้คืนตอนลูกค้าเปลี่ยนป้ายขาวนะคะ เท่ากับคันนี้ลูกค้าได้ฟรีๆไปเลยค่ะ เรามาดูออปชันกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูตัวนี้จะเป็นไททันหน้าหล่อนะคะ อุปกรณ์ standard ของเราเลย ตัวนี้จะเป็น กระจังหน้าแบบระบายลมได้ดีนะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมตัดสีโครเมียมตัดดำนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Advanced Dynamic Shield ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโคมเดียวกับตัวไฟเลี้ยวเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวล้อแม็กมาให้ด้วย พร้อมยางขอบ สิบหก นะคะ เป็นยาง Bridgestone เลยตัวนี้ จะมีตัวกระจกมองข้างค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวเป็นกระจกมองข้างโครเมียม แล้วตัวนี้ของเราพิเศษก็คือว่าเวลากดล็อกหรือปลดล็อกรถก็กระจกจะพับด้วย ตัวนี้มาดูด้านในกันเลยค่ะ ตัวนี้ไททันของเราก็จะมีตัววิทยุ ซี ดี ให้ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีภายในค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็ ประตูของเราก็จะเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลย ทำให้เข้าออกได้ง่ายดาย ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ด้านหลังของเราก็จะมีตัว กระบะ liner ที่เป็นของแท้จากมิตซูบิชิมาให้ค่ะ พร้อมหูล็อกสามารถมัดของหรือขนของได้กันปลิวหรือว่ามัดมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถขนของได้เลย เรามีกันชนท้ายมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตัวรถเลยค่ะ มาจากของแท้จากมิตซูบิชิ ตัวมือจับด้านบนตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้ค่ะทำให้ดูสวยงามตัดกับสีดำ ไฟท้ายเราดีไซน์มาสวยงามรับกับตัวรถมากเลยค่ะ ตัวนี้จะตกแต่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ก็คือฟรีดาวน์แล้วเราให้เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีตัวคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้ออกแบบให้เข้ากับสีรถเลยลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้ค่ะ แล้วก็จะมีเบ้ามือจับกันรอยที่ตัดกับตัวสีสีดำนะคะ ตัวนี้ตัดมาค่อนข้างขึ้นเลย ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับแคมเปญออกรถศูนย์บาทของเราแคมเปญตัวรถของเรามาค่อนข้างเต็มเลย วันนี้เดี๋ยวอขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจตัวนี้สามารถเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ